สวัสดีค่ะนี่จะมาทำพะโล้หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งต้มไข่7 นาทีนะคะ แล้วก็หั่นเต้าหู้เป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็หมู3ชั้นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ วันนี้เราใช้ซอสพะโล้สูตรโบราณตา lobo นะคะ ใช้1ซองก่อนนะ เราจะนำไปคลุกกับไข่ต้มแล้วก็เต้าหู้นะคะ นำไปคลุกแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะมาทำพะโล้กันใส่น้ำลงไปเลย ใช้ซอสพะโล้สูตรโบราณ2ซองค่ะ จากนั้นรอน้ำเดือดเราก็จะใส่หมู3ชั้นลงไป ปิดฝา ต้มต่อ 30-40 นาทีนะคะ ใส่ไข่ต้มลงไปแล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาต้มต่ออีก10 นาที แค่นี้เราก็จะได้ไข่พะโล้อร่อยอร่อยทำง่ายมากทุกคนทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำได้ อย่าลืมไปลองทำกันล่ะ พิกัด หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์ อย่าลืมไปลองทำนะ